สวัสดีครับ ผมนายเกียรติสกุลธรรมวัฒน์ iStudent รุ่นที่ สี่สิบเจ็ด หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิตครับ องค์กรที่ฝึกงานนะครับ คือบริษัทวันสามสิบเอ็ดจำกัดครับ ตำแหน่งที่ฝึกงานคือ Creative Production Marketing Communication ครับ ประสบการณ์และทักษะที่ได้เรียนรู้ในการฝึกงานที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ คือทักษะการฝึกคิดฝึก Creative ในการคิดคอนเซปต์การโปรโมทละคร ว่าเราจะโปรโมทและนำเสนอเนื้อหายังไง โดยจะมีละครและเรื่องย่อให้เราได้อ่านได้ดูก่อน หลังจากนั้นต้องคิด Copy คำ tagline หรือสโลแกน เพื่อที่จะนำไปใช้ในการโปรโมทละคร ไม่ว่าจะเป็น trailer สปอตเคาท์ดาวน์ซึ่งนอกเหนือจากละครแล้วก็จะมีได้คิดแคมเปญพวกปีใหม่ตรุษจีนหรือสงกรานต์เป็นต้นครับ อีกหนึ่งทักษะที่ได้เรียนรู้นะครับก็คือการสื่อสารการบีบงานครับ เพราะว่าเราต้องไปบีบงานพี่ตัดต่อพี่กราฟิก หรือแม้กระทั่งบีบนักแสดงครับ เพื่อที่จะให้งานออกมาตรงตามคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้ครับ ผลงานที่สำเร็จและได้ปล่อยออกมานะครับ ก็จะมี trailer และสปอตเคาท์ดาวน์ละครเกมรักปาฏิหาริย์แล้วก็คลิปอวยพรปีใหม่ของนักแสดงช่องวันสามสิบเอ็ดและ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ Capstone Project ที่ทำนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการผลิตสื่อโฆษณาสำหรับละครเรื่องเกมรักปาฏิหาริย์วัตถุประสงค์ของ Capstone Project นี้นะครับ คือการผลิตสื่อโฆษณาสำหรับละครเรื่องเกมรักปาฏิหาริย์เพื่อประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมายและกลุ่มคนดูของช่องวันสามสิบเอ็ดครับ ความสำเร็จในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือการผลิตคลิป trailer และสปอตเคาท์ดาวน์ละครเรื่องเกมรักปาฏิหาริย์ทั้งหมด สี่ คลิป และส่งมอบชิ้นงานตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ก่อนที่ละครจะออกฉายครับ การทำโปรเจกต์นี้ทำให้ได้เรียนรู้ในการฝึกคิดฝึกครีเอทีฟและการวางแผนการจัดการเวลา ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดหรือประยุกต์ใช้กับงานชิ้นอื่นๆได้ในอนาคต iSchool KKU ได้ให้ประสบการณ์การทำงานและการเรียนรู้ผ่านการทำอีเวนท์ที่ได้ลงมือทำจริงๆ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้กับการฝึกงานและการทำงานจริงๆได้ โมดูลที่ได้นำไปปรับใช้ในการฝึกงานก็คือ ดี ซี ซี หรือ Digital Content Creation ครับ สิ่งที่อยากจะฝากถึงรุ่นน้อง iStudent รุ่นต่อๆไปนะครับ ก็คือเตรียมความพร้อมในเรื่อง Soft Skill หรือ Hard Skill พยายามเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา สงสัยตรงไหนให้รีบถามอย่าปล่อยให้ค้างคาจนทำให้งานออกมาผิดพลาด และสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือกล้าคิดกล้าแสดงออกครับ ขอบคุณครับ